และนี่นะครับจะเป็นเซตอาหารเช้าครับของ Maison Du Lac ครับพ่อพี่น้องอยู่ครับอ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพงวังหมีวังน้ำเขียวเบิ่งเซตอาหารเช้าของเพิ่นครับอย่าง American breakfast แบบนี้ครับเป็นจั่งใดครับหน้าตาเพิ่นดีไซน์ครับ แฮมมาครับแบบนี้เบคอนไส้กรอกแล้วก็มีไข่ดาวกลมๆเยิ้มๆกันแบบนี้ครับพี่น้องรวมถึงผักสลัดนอกจาก American breakfast แล้วครับเพิ่นยังมีอีกนะครับนี่ไข่กระทะครับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นยังมีในไข่กระทะนี่ไส้กงไส้กรอกหมูเหมือกุนช่วงกุนเชียงใส่ลงมาแบบแน่นๆกันเลยทีเดียวครับนี่แหละครับอาหารเช้าแบบว่าได้ทานกันแบบยามเช้าสดชื่นแล้วก็มีผักสลัดนี่ตัวนี้เบอร์เกอร์จะเป็นเบอร์เกอร์แบบนี้ครับพ่อแม่น้องเออนี่แหละครับเราไปถึงกินอาหารเช้าได้คือกันครับแล้วก็เป็นขนมปังตัวนี้ครับเป็น signature มากข้าวฟ่างอยู่นี่ signature คือข้าวฟ่างมีอาหารหลากหลายที่เฮ็ดจากข้าวฟ่างครับอยากให้มาลองนี่อีกหนึ่งตัวคือ signature ครับเฮ็ดจากข้าวฟ่างเลยครับเออรวมไปถึงผลไม้แบบนี้นะครับและนี่ก็เป็นเซตอาหารเช้าครับนี่เห็นบ่ครับน้ำส้มน้ำเปล่าเนี่ยแบบนี้กันเลยทีเดียวครับพร้อมกับวิวงามๆขอบอ่างครับทานอาหารเช้าบอกไว้เลยฟินมาก Maison Du Lac ครับพ่อพี่น้องนี่เมนูเมนูครับเฮ็ดจากข้าวฟ่างเมนูเพื่อสุขภาพครับพ่อพี่น้องกันแบบนี้นี่หลากหลายเมนูมากครับให้เลือกกินกันแบบนี้นะครับชิมครับนี่แฮมเพิ่นแบบว่าดีมากเบิ่งจีไฟมาครับข้าวปากอืมหอมมากอันนี้คือแบบว่าเช้าๆนั่งทานอาหารเช้าแบบนี้ American breakfast ไข่กระทะขนมปังแบบนี้ผลมงผลไม้อืมนี่แหละครับเซตอาหารเช้าของ Maison Du Lac ครับพ่อพี่น้องอ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพงนะครับกับเซตแบบนี้บ่ได้มีแต่เซตอาหารเช้านะครับเพิ่นยังมีอาหารอาหารไทยทั่วไปพร้อมให้พ่อแม่พี่น้องได้รับประทานครับ